พวกมึงเดี๋ยวกูกลับไปที่ไอห้องคริสตัลนั้นก่อนนะ
ว่า
อ๋ออ๋อจริงหาย
เออ
เผื่อมันมีอะไร
มันไม่คนหายไปมันหลุดไปเลย
ไอตีหลุดไปเลย
ไอตีเอาสายไปด้วยแต่มันเหลือแหละ
แล้วนึงพวกมึงติดบั๊กกันอยู่ข้างในเหรอ
เออเนี่ยพวกกูพวกกูพวกกูนั่งยองตรงนี้
ยังบอกแล้วว่าจะมาด้วย
เดี๋ยวลมแจมด้วย
เดินถูกทางโมเนี่ย
ถ้าวางพลังงาน
วางพลังงานไปแล้วอ่ะ คิดว่าไงอ่ะ
วางพลังงานแล้ว มันมีอย่างหนึ่งคือ
เฮ้ยเฮ้ยอู้อุ้ย
อะไร
กูกูโดน jump scare ในห้อง storage
อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ได้ตายไม่ได้ตายมันแค่อะไรเฉย
ห้องนี้ใช่ไหมแบตเตอรี่ is not apply ไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ
แม็กอะไรอ่ะ
ฮะ
กดได้ไหมเฮ้ยระดับ
เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันมืด
อันตรายดีแท้
ทำไมตรงนี้มัน
แบตเตอรี่ is not implied เออไม่มีแบตเตอรี่เหรอ
ทำไมเมื่อกี้เหมือนกูเห็นเงาดำๆเหมือนมันโหลดผีไงไม่รู้
ต้องแบตเตอรี่เข้ามาใส่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไมมีเงาดำๆตามกู
คิดเองเปล่า
ไม่ได้คิดไปเอง
เออบิลลี่
เฉยกูเริ่มแบบเฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงนาฬิกาเฮียได้เสียงนาฬิกา
ไม่ไม่ใช่เสียงนาฬิกาเมื่อกี้กูผีเลย นี่เลยไอ้ก้าห้องเครียดนี่แหละกูเปิดปุ๊บผีแม่งพุ่งมาเลย ใช่ซึ่งเราต้องไปทางนี้ต่อเรารอพวกมันก่อนไหม
อีกลูกเลยเหรอ
รอก่อนปะล่ะใช่อย่างเงี้ยเฮ้ย เชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรไก
กูกูกูว่ารอเพื่อนก่อนเถอะ จะได้เจอจะได้เจอประสบการณ์พร้อมกันไง
เหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย
ก็เฮียละ
ใช่เหรอ
อ่ะจะให้พวกกูเข้าไปก่อนปะล่ะ
ห้องคริสตัล
ไปตั้นไหนกัน
ห้องห้องคริสตัลที่ไม่ใช่ห้องที่เก็บคริสตัลอ่ะมันเป็นห้องนี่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 ตามมา
อ้าว
อ๋อ
ตามมาตามมาตามมา มันต้องเข้าผ่านทาง hallway ตรงนี้กูเปิดปุ๊บผีแม่งกัมกูเลย โอ้โหไฟดับ โอ้ยเฮีย
โอ้
อ๋อ
เฮียโอ้ยโดนแทง
ไปดิ
save room save room
คุย
อยู่นี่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  แต่ละ
เฉยไอ้ก้าโดนแทงไอ้ก้าโดนแทงทีเดียวตายเลยสัตว์
วิ่งมา
ไมกี้
อ๋อเราต้องหาแร่เหรอเมื่อกี้กูอัพอัปเกรดยังไงอะอัปเกรดคีย์การ์ดยังไงห้องเนี้ย
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เอ้ยกูกูกูเก็บกูเก็บแบตเตอรี่เปล่ามาได้พวกมึง
อ้าว
เออ
เอ๊ะเก็บแบตเตอรี่เปล่าแล้วนะอาจจะใส่ได้นะ
มึงคิดมึงคิดว่าไงมึงมึงคิดว่าห้องคริสตัลไหม
เฮ้ยลงลิฟต์ เฮ้ยกดลงลิฟต์
กูจำได้ว่าตอนตอนตอนแรกมันตั้งไว้ตรงนี้นะแบตเตอรี่
ใช่กูเก็บไว้ไงกูเก็บมาแล้ว
เฮ้ยไก
แล้วมัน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 กูเก็บไม่ได้วะ
ไกกูกดลงลิฟต์มา
ฮะ เอา ลงได้อีกเหรอ
เออเนี่ยตอนนี้โอ้เหี้ยเหมือนเหี้ยเลย
โอเค
กลับมาที่เดิม
ลงลิฟต์ใช่ไหมโอเคเจอแล้ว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 
ไอ้เหี้ยไฟดับ เห็นกูยัง
เราเดินไปเราเดินไป
มันเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ เข้ามาข้างในเลยเดี๋ยวลงไปพร้อมกันไหมล่ะ
Terminal Plant ไป
ลง
อ่าไว้ทำ
ลงไปพร้อมกันไหมหรือไง
แล้วทำแล้วทำ เค ที อ่ะ
เป็นหนึ่งกำลังกระโดดเลย
อือฮึ
หรือว่าเนี่ยคือถ้าจะกดลงเนี่ยมันกดตรงปุ่มสีเหลืองตรงเนี้ย มันลงเลย
เหรอ
แสดงว่า Storage Room เราต้องไปหาที่ข้างล่าง
อยู่ลิฟต์อยู่ทางไหนวะ
เอ่อ
ห้องแดงๆวะ
เดี๋ยวตอนนี้มึงอยู่ไหน
แดง
กำลังเดินกลับไปรอก่อน ไป หาทางออกมาจากตรงนั้นให้ได้แล้วกันนะทำ
เอาจริงเอาจริงให้ทำฆ่าตัวตายก็ได้นะ
เออวะ ไม่ทันแล้วล่ะ หรือว่าขึ้นไปรับไปทำไหมล่ะ
นี่ขึ้นได้นี่
Victory
ฮะ
โอเคเสร็จแล้ว อ่ะ
หมายความว่าไง
ก็ลิฟต์ขึ้นเลย
อย่าบอก อย่าบอกนะว่าที่ที่เราเล่นไปนี่มันปลดล็อกจุดใหม่
เกมจบยังของมึงอ่ะ
ฮะ จบแล้ว
ฮะ
ฮะ
ใช่ ไม่หมายถึงเกมในคอมพิวเตอร์นะ
อ๋อ โอ้ห้องนี้ไฟดับ
ไอ้
ห้องนี้ไฟดับเรื่อยๆเลยว่ะ โอเคไฟไฟเปิดละฮะ
ไกด์ รอบ รอบนอกไม่มีควยเลยเลย
น่ากลัวมาก
โอเคแสดงว่าเข้าไปข้างในเถอะ
โคตรน่ากลัวเลย
มันบอกว่าปลดล็อก machine hallway
เชี่ยอะไรอ่ะ Machine hallway เหรอ
แมกมาก
แมกมา พลังงาน
เฮ้ยยัดใส่พลังงานเข้าไปพลังด้วยด้วย
สายไฟนี่แบตแบตเตอรี่เปล่าปะเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้
เอ๊ะอะไรอ่ะ เอ๊ะ
ไหน
กูกด
ทำอะไรอ่ะ
อ่าลงแล้วมันลงมันลงมัน ลงข้างล่าง
The fuck
แต่
คืออะไร
อะไรลง
มันลง มันกำลังจะลงข้างล่าง
ฮะ
เล่นเกมในเกมอีกทีมันก็สนุกเหมือนกัน
อะไรอ่ะแบตเตอรี่แอด เรามีแบตเตอรี่เปล่า ถ้าเกิดกดใหม่ล่ะแสดงว่ายังไม่ได้ แสดงว่าแบตเตอรี่เหรอแล้วแล้วจะเติมแบตเตอรี่ยังไงอ่ะ คริสตัลเหรอ
กูไม่รู้แต่ว่าพวกเราน่าจะต้องลงไปข้างล่างเว้ยแก
ไหน
เอาจริงพวกเราต้องลงไปข้างล่างโดยใช้เครื่องไอ้เคียนี่ปาลงไป
ไม่แต่เรายังไปไม่ได้ไงเพราะเราไม่มีแบตเตอรี่
อืมเสียงอะไร เดี๋ยวนะ
เนี่ย
คิดเสียงอะไร
อ่ะ
Remove add remove add อะไรวะตรงนี้
อ๋อ ไหนกูลองดูดิ
เปลี่ยนค่า
เอ่อขาดน้ำ
เฮ้ยเติมแล้ว
เอ่อความร้อนเหรอ
อย่าบอกนะว่าถ้าเล่น ถ้าเล่นเกมแพ้ทีมันไล่เลย
บอกว่ามันจะไม่ระเบิดใช่ไหม
คงงั้นมั้ง เอ่อความร้อนเต็มแล้ว แล้วก็ เออ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันเปลี่ยน remove เป็น fill ยังไงอะทำ
เมื่อกี้กูกดแล้วมันเปลี่ยนเป็นรีมูฟ
อ๋อ
bucket
อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวโอ้ไอ้ทำไอ้ทำได้นี้ไปตักน้ำโอเคเชื่อมโยงกับตรงนี้พอดี
อะไร bucket อะไร
กูไปกดที่ถังแล้วมันได้เหี้ยอะไรมาไหม
โอเคแสดงว่าเราต้องไปตักน้ำไว้ก่ะหาน้ำ
น้ำน้ำอ่ะ
แล้วมันจะไปที่ไหนได้อีกอะ
เยี่ยนนะ
เออ
กระโดดไม่ได้เยอะจัง
รอบนอกมีน้ำไหม
กูเฮ้ยมึงลองไปดูอีกทีก็ได้เหี้ย
นี่ไงเมนเทมเปอรันเปิดได้ปะเปิดไม่ได้
เฮ้ย ไม่ได้ ทางมันตันอะตรงนู้นก็ตันแต่ว่าเดี๋ยวไปลองดูอีกทีดิ
เผื่อมันมีน้ำงั้นเราก็ลองดูก่อน objective มันอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง Fill the bucket ไปไปที่โรงอาหาร
ที่ไหน
แทงแทงก็ต้องชั้นบนแล้วล่ะ
โอเคขึ้นไปข้างบน
พวกกูกำลังขึ้นไป นี่ไง fill the bucket with water at the cafeteria พอเราได้น้ำลงมาพอเราได้น้ำปุ๊บเราก็มาที่นี่ อุ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไร
แต่ว่าแต่ว่าโรงอาหารโรงอาหารปุ่มมันขึ้นสนิมนะ
เมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันมีเสียงแห่ ไหนทำโรงอาหารเราต้องไปที่นั่นเว้ย
เออโรงอาหาร โรงอาหารอะไรขึ้นสนิมนะ
ไหน
คิเช่นคุณสนิม
ไม่ไอไอไอ
เฮ้ยอันนี้ห้องครัว
พังและ
ไอนี่มันห้องครัวคนละอัน
เออวะ
ต้อง cafeteria สิ
โอเค
หาน้ำหาน้ำ อุ้ยเหี้ย
โอเคพวกมึงกูโดนฆ่าละ
โอ้โอ้โอ้อะโอ้โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้
หึ
เกิดที่ลิฟต์
อ๋อนี่ไง
ไม่ไกลมาก
นี่ไงห้องอ๋อ ใช่ปะวะ
ไหนกัน
storage
เอ้ยไม่ ได้ไหนกันไหนทำ
machine floor อันนี้คืออะไร
ทางไปไกล
ฮะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ทาง
นี่ทางขึ้น
ทำไมมันขึ้นมาเรื่อยๆ อะไร speed point คืออะไร โอ้โห
น่ากลัวจัง
เอ้ยทำทำทำ
ยังก่อนแล้วกัน
นี่ไงทาง
อ๋ออ๋อไอ
เอาสวัสดี
ฮะ
ไอไออันนี้นี่เองที่ที่เราเล่นเกมแล้วผ่าน
เอ้า เจอทางใหม่ก็ไม่บอกให้ตายเถอะ
อยู่ไหนอะ
ก็เพิ่งรู้ว่าอันนี้ทางใหม่
อืม
ทำอยู่ไหน
ไอ้ทำตายแล้ว
อ่ะไอ้ก้าลงเหรอ
พวกมึงอยู่ไหนกัน
กูมึนมากมึนตึ๊บ
ไปทำ
มีแต่ทางสนิม
Deep Storage
พวกมึงอยู่ไหนกัน
เราต้องหา cafeteria เว้ย
สนิมทั้งนั้น
พวกมึงอยู่ทางไหนกันเนี่ย
น้ำป่ะทำหรืออะไร
เขียวเขียวเขียวกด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 ไอ้เขียวแน่ๆ
คืออะไร มันคืออะไรอ่ะ
กดให้เขียวทั้งหมดคือเชื่ออย่างนั้นแต่มันแต่มันจะเปลี่ยนเป็นแดงถ้ามึงไม่รีบกดอ่ะ กด
พวกมึงอยู่ไหนกัน
กดกด กดแล้วก็กด
มันเป็นแบบที่ทำให้กูรู้สึกสมองโต
อ่ะ ยังแดงอยู่ เขียวแล้ว
เฮ้ย ไอ้พวกมึง ไอ้ตอนที่พวกมึงกดไอ้ตรงนี้มันยุบด้วยอ่ะ
เปลี่ยนได้ไหม
แสดงว่ามันต้อง
เปลี่ยนได้ว่ะ
แสดง
สามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงได้
ไม่ใช่เขียว
เฮ้ยทำไมแบบนี้มันดีจังวะ
ไม่ใช่เขียว
เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงได้
ไม่ใช่
เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนนะ
ไม่ใช่เขียวหมด
เฮ้ย
เนี่ยไอตรงนี้มันจะยกไปได้ปะ
อ๋ออ๋อรู้แล้ว
เฮ้ยอะไร
ชึบ ชึบชึบชึบ
อ๋อมันมันจะทำให้เรากดเหมือนแบบ
เปิดประตูเหรอ
ขั้นบันไดขึ้นไปอ่ะขั้นบันไดขึ้น
โอเค งั้นก็สองอันนี้
ได้ละ
โอเคแล้วก็สองอันนี้เพื่อเปิดข้างบน ถึงปะถึงปะ
ได้ละได้ละ
โอเค เฮ้ย แบบนี้นานแบบนี้นานจัดเลยอ่ะ
ได้
อะไรอ่ะ
ทางเซงอ๋อเราเราเอาเราเอาไปอัปเกรดคีย์การ์ดคีย์การ์ดระดับเต็มแล้วทางเซน
ได้ทางเซนนะ
โอเค
เราไปอัปเกรดคีย์การ์ดเลย
โอ้โห
ไม่ตายเถอะเป็นแบบที่เหนื่อยมาก
รี reset character ได้ไหมวะ
เจ้าจริงดิ
โอ้ยตัดเที่ยงคืนแล้ว
มาเลย
เที่ยงคืนครึ่ง
โอเค เอ่อเดี๋ยว ไป cafeteria ต่อไหม
cafeteria เอ้
แล้ว
เรา
ยหรือ
น้ำอ่ะ
เรายัง
ว่ามัน
เรายังต้องการ
มันให้อัปเกรดคีย์การ์ดก่อน
เรายังต้องการน้ำอยู่นะ ไปเชื่อไฟดับ
เออแล้วน้ำมาอยู่ไหน
เฮ้ย safe room cafeteria ไง
เออวะ นี่ก็สตาร์เวย์
เราจะต้องไป hallway นะ
นี่
อ่ะอัปเกรดเลยอัปเกรดเลยเนี่ย max max คีย์การ์ดกด no battery ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีแบตเตอรี่อีก
โอ้ยสัส
เออชีวิต
แล้วระวางแบตเตอรี่ยังไงวะ
เดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยวพวกมึงเล่นต่อเลยกูพักละ
เออ
แย่แล้ว
อุ้ยเหี้ยนี่เรียบร้อยกู
อุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย
หาหาอะไรนะ
หาห้อง cafeteria
ไหน อ๋อก็ก็นี่ไง cafeteria
เจอแล้วเหรอตักน้ำได้ไหม
ไหนลองดูสิ
มีน้ำป่ะข้างในอ่ะ
เดี๋ยว
กูกูไอ้เหี้ยกล้าโดนแทงคนละหนึ่งแผลแล้วตอนนี้
โดนแทงไปคนละปี
เอาจริงกูอยากให้เซตตัวละครมันให้มันสนุกมาก
นี่ไงใช่ลองน้ำได้
โอเคก็เราไปห้องลิฟต์นั่นเถอะ
โอเคได้ละ
ได้แล้วใช่ไหม
ได้
เราไปที่ลิฟต์นั่นเลย ก่อนที่ไฟจะดับไปหาเอ้ย
คือที่ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวขอลองดูดิเติมน้ำ
จมน้
เอ้าบอกขาดน้ำเอ้าก็มีน้ำแล้วนี่ อย่าเพิ่ง
จะตักน้ำไปแล้วนะ
เอ้าตักน้ำมาแล้วไม่ใช่เหรอ แสดงว่าเติมเติมแบตเตอรี่ก็คือเราต้องการน้ำแล้วก็ความร้อนเว้ยเพื่อที่จะเติมแบตเตอรี่เนี่ยเราเอาแบตเตอรี่มาวางแล้ว
แล้วความร้อนพวกเราต้องเอาอะไร
ไม่ไม่ความร้อนเราเพิ่มแล้วเว้ยแล้วประเด็นคือเราตักน้ำแล้วทำไมเราเติมน้ำไม่ได้
นั่นแหละ งง
เนี่ยทำไมเราเติมน้ำไม่ได้อ่ะอ๋อนี่เติมได้แล้วนี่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 
ำเขานี่มาแล้ว
มาแล้ว เอ่อ ถ้าอย่างนั้น อ๋อนี่ไง ลงไปแล้ว
อ๋อ
นี่ไงแบตเตอรี่
ทำไมแบบนี้มันมันสวยอย่างวะ
แบตเตอรี่ แบตเตอรี่กำลังชาร์จ แล้วเราก็เอาแบตเตอรี่ไปอัปเกรดบัตรแล้วก็เปิดห้องได้เพิ่มไง
โอ้ไม่ทราบ
ไอสัตว์แมปแม่งล้ำสัตว์
ไม่คือ แบบนี้คือมันล้ำเกินอ่ะ
เฮ้ย puzzle ทำให้กูรู้สึกสมองโต โอเคเราแบตเตอรี่ที่มาไปอัปเกรดบัตรกันเถอะ
เอ๊ะ
เออแล้วแล้วทำไมกูหยิบไม่ได้
เออ เออวะแล้วเอาไงวะ
เอาไงอ่ะ เอ๊ะ
เอาอะไรที่
เดินชนเหรอ
E E F E F คลิก E F คลิก control จึ๊บ alternate F สี่ซ้ายขวาขึ้นลงเอาได้แล้ว
เอา
ต้องกดต้องต้องต้องกดตรงแอดไหน
นี่ไง
โอเค วางแบตเตอรี่ไว้
กด
จากนั้นก็
แล้วกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
max อัปเกรดขั้น max นี่ไง max card can open the red door โอ้ แบตกำลังลด
สวยมาก
เดี๋ยว เราเราได้หรือยังอ่ะ เราต้องกดอีกรอบ หรือยังไง
เออกดไปแล้วกดไปแล้ว
กดไปแล้วนี่ กดสีแดงไปแล้วใช่ไหม
อ๋อ ก็ต้องรอ
รอเหรอ
เออก็ต้องรอแบตรถอ่ะ
อืม
แบบมันค่อยๆลดหรือว่ายังไงอ่ะ
ใช่มันค่อยๆลด
น่าจะรอ
โอเคเรารอกันเถอะ
ใจเย็นๆไอ้เหี้ย
เฮ้ย เหนื่อยกับแบบนี้เว้ยเฮีย
ตอนนี้ตีเที่ยงคืน
ค่อยๆค่อยๆลดค่อยๆลดจริงเหรอวะทำไมกูไม่เห็นมันจะลดเลยอะ
เอาจริงค่อยๆลดจริงนะค่อยๆลด
ไหนดูสิขอใกล้ๆ
มันจ้องอะไรกันวะ
แบบมันค่อยๆลดจริงเหรอ
เฮ้ยหรือไม่ใช่วะโอ้ยเฮ้ยจิ้ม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 ตรงแบตจิ้มตรงแบต
ไม่ ไม่ ไม่ลดเลยแบตอะ
เอ้าไอ้เหี้ยจิ้มตรงแบตก็ไม่ได้
จิ้มตรงแบตก็ทำไม่ได้
คือเมื่อกี้มันมีอะไรเข้าตรงนี้ไปแล้วเว้ย
ก็บัตรบัตรเราเปล่า
แล้ว แล้วไงกันแล้วแล้วแล้วไงต่อ หรือว่าเราไปเปิดห้องได้เลย
ลองดูไหม
ดูความไปได้
อุ้ยเหี้ย
ห้องแดง
แต่
อ๋อนี่ไงแม็กการ์ดเปิดได้แล้ว นี่ไงโอ้จบ part สองโอ้
โอ้ฮะโอ้ โอ้ในที่สุด นี่แค่ part สองนะ
เอาแล้วไงต่ออ่ะ